สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Awakening Love Tarot กับหนิงนะคะ ในคลิปนี้เรามาดูกันว่า เรื่องราวอะไรดีๆ ที่จะเข้ามาใน สิบสี่ วันนี้นะคะ เรื่องดีๆ ที่จะเข้ามาใน สิบสี่ วันนี้ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้ Clean it up คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการเคลียร์ชำระล้างตัวเอง ชำระล้างพลังงานอยู่ หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการเคลียร์บ้าน เคลียร์ข้าวของเครื่องใช้ที่ไม่ใช้แล้วก็ได้ กำลังอยู่ในช่วงของการทำความสะอาดชำระล้างนะคะ ทั้งไม่ว่าจะเชิงกายภาพหรือเชิงพลังงานที่จับต้องไม่ได้ก็ตาม อย่างนะคะ พลังงานของความเป็นผู้นำในตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณที่มาเจอคลิปนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าในตอนนี้มีไฟกับการทำอะไรบางอย่าง ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่คุณเพิ่งรู้จัก สิ่งใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มต้น แล้วก็มีไฟที่อยากจะเรียนรู้ ไฟที่อยากจะลงมือทำให้มันเกิดสำเร็จ เห็นผลเป็นรูปเป็นร่าง happy happy ตรงนี้นะคะ มองว่าพลังงานของคุณในตอนนี้เป็น เป็นคนที่รู้จักที่จะมีความสุขสร้างความสุขให้ตัวเองแล้วนะ เหมือนกับว่าคุณรู้จักที่จะ balance ตัวเอง คือต่อให้ในชีวิตมันมีเรื่องราวให้เครียดให้วิตกกังวลปัญหาเข้ามาให้แก้ให้ท้าทายเนี่ย แต่คุณรู้จักที่จะ balance ตัวเอง balance การใช้ชีวิต ให้คุณน่ะสามารถทรงตัวอยู่บนเรื่องราวนั้นได้ ปัญหานั้นได้ อย่างมีความสุข อืม คุณรู้จักที่จะบริหารความสุขให้กับตัวเอง ขอดูพลังงานเพิ่มเติมนะคะ จากไพ่ทาโร่บ้าง พลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้ Nine of Wands นะ เป็นพลังงานของการเก็บ เก็บกวาดเรื่องราวในอดีตนะคะ Nine of Cups พลังงานของความสุข อืม เป็นช่วงเวลาของการที่คุณอยู่ในช่วงของการชำระล้างอะไรบางอย่างที่มันติดอยู่กับคุณมาเป็นเวลานาน บางคนอาจจะเป็นข้าวของที่เก็บสะสมเอาไว้นาน ไม่สามารถที่จะโละหรือทิ้งได้สักทีนึง มันเหมือนมันมีบ่วงมีพันธนาการที่ยึดติดคุณเอาไว้กับสิ่งนั้น อ่า หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องราวปมบาดแผลฝังใจอะไรบางอย่างที่มันอยู่กับคุณมานาน ไม่ ไม่สามารถที่จะตัดขาดตัดออกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความรู้สึกหรือว่ากับผู้คนก็ตาม อืม แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็น energy ของการที่คุณรู้จักที่จะเติมเต็มตัวเอง สร้างความสุขให้กับตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างดี อืม ก็เป็นพลังงานนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรที่จะเข้ามาใน สิบสี่ วันนี้ สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรที่จะเข้ามาใน สิบสี่ วันนี้ Two of Discs มองว่าด้วยจากพื้นฐาน energy ของทุกคนที่มาเจอคลิปนี้อะค่ะ คุณรู้จักที่จะ balance ตัวเอง สร้างความสุขให้กับตัวเอง ถึงแม้ว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับปัญหา หรือความทุกข์ความเครียดอะไรบางอย่างอยู่ก็ตามอะ ตรงเนี้ย ตรงนั้นน่ะมันเป็นพื้นฐานที่ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นใน สิบสี่ วันนี้คือ คุณจะสามารถจัดการทุกอย่างได้ อย่างที่บอกว่า คุณรู้ว่าจะบริหารความสุขให้กับตัวเองยังไง ตรงนี้มันรวมถึงการบริหารการใช้ชีวิตของตัวเองด้วย รู้จักที่จะ balance อะไรหลายๆอย่าง ให้มันสามารถแบบทรงตัวไปได้ เดินหน้าไปได้ คือคุณจะรู้สึกว่าเราเก่งขึ้นในเรื่องนี้ Ace of Discs สิ่งดีๆที่จะเข้ามาที่จะเกิดขึ้นใน สิบสี่ วันนี้นะคะ อืม บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณอาจจะมีการคล่องขึ้น อะไรที่เคยติดขัดมันจะคล่องขึ้น จะสามารถจัดการ โฟลว์ หมุนเงินได้ดี จัดการได้ดีมากขึ้น แล้วก็หนึ่งเหรียญตรงนี้ Ace of Discs เนี่ย บางคนอาจจะได้ ได้รับโชคลาภหรือว่าเป็นโอกาสทางการเงินที่ดี หรือได้รับเงินก้อนหรือผลจากการลงทุนผลตอบแทนอะไรบางอย่าง สิ่งดีๆอะไรที่จะเข้ามาใน สิบสี่ วันนี้ Three of Wands Ten of Wands ถ้าในเรื่องทั่วๆไปเลยนะ มองว่าใน สิบสี่ วันนี้ เหมือนกับไม่ว่าอะไรจะเข้ามา คุณจะสามารถวางเฉยกับมันได้อะ เหมือนกับว่าต่อให้เอองานมันจะหนักเข้ามาต้องทำงานเพิ่ม หรือมีรายจ่ายเข้ามาเพิ่ม แต่คุณจะรู้สึกว่าเรารับมือได้ ไม่ทำให้เดือดเนื้อร้อนใจอะไร รู้สึกอย่างนั้นนะคะ ในภาพรวมนะ สามไม้กับสิบไม้มองว่า คุณอาจจะได้มีโอกาสดีๆ ได้ offer อะไรเข้ามาแหละ เด่นในเรื่องของการงาน การเงิน อืม สามไม้สิบไม้ คุณอาจจะได้ช่องทางของการทำงานที่เพิ่มมากขึ้น หรือได้รับผิดชอบการงานที่มากขึ้น แต่สิ่งนี้มันอาจจะพ่วงมาด้วยการที่คุณอาจจะได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้นก็ได้ รายได้ที่เพิ่มขึ้น หรือเงินพิเศษ หรือว่าอาจจะเข้ามาในด้านอื่นๆ ก็ได้ อาจจะไม่ได้ลิงก์กันเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้นะ คือมองว่าถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ แต่ว่ามันจะดูว่ามันเป็นทิศทางที่ส่งผลดีกับอนาคตของคุณในเรื่องนั้นๆ ทั้งในด้านของความก้าวหน้า หน้าที่การงานอนาคต รวมถึงเรื่องของเงินทอง หรือผลตอบแทน หรือสิ่งที่มีค่าหรือมีคุณค่าทางจิตใจก็เป็นไปได้ เรื่องดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นใน สิบสี่ วันหลังจากนี้ The Fool นะคะ การเริ่มต้นใหม่ การเป็นอิสระ หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางก็ได้นะ มันอาจจะเป็นการเดินทางที่คุณรู้สึกอิสระ หรือว่ามันทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างมันเข้าที่มันลงตัว รู้สึกว่า บางคนบางพลังงานอาจจะมีการเดินทางที่มันทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างมันลงตัว หรือได้เห็นอะไรที่ชัดเจนได้เห็นช่องทางของความเป็นไปได้ใหม่ ๆ แต่มันเกิดจากการที่เหมือนคุณกล้าที่จะผจญภัย กล้าที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ ๆ Five of Discs Death สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นใน สิบสี่ วันนะคะ สิ่งที่ชัดเจนเลยอะคือเหมือนการเงินที่ติดขัดอะ มันเด่นจริงๆนะ การเงินที่คุณติดขัด คุณจะเริ่มโฟลว์ได้ จะเริ่ม มันจะเริ่มคล่องขึ้น หรือจะได้โอกาสทางการเงินเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มันเป็นไปในทิศทางที่แบบจากที่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหน็ดเหนื่อยท้อแท้ค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกโฉมไปสู่ความรู้สึกเบาสบายผ่อนคลาย เหมือนกับสมมตินะถ้ายกตัวอย่างในเรื่องของการเงินนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีการเงินที่ติดขัด หรือต่อให้มีใช้แต่ว่ามันมันแบบอาจจะพอดีพอดีตัวจนเกินไป แต่สิ่งดีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นใน สิบสี่ วันนี้คือคุณอาจจะได้ช่องทางของการเงินที่เพิ่มเข้ามาทำให้คุณการเงินของคุณคล่องตัวขึ้น แล้วก็ไม่ต้องกังวลกับการใช้เงินเออมันจะรู้สึกเบาสบายใจมากขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเลยแบบนั้น หรือถ้าเป็นในเรื่องอื่นๆนะคะ อืม มองว่า อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันติดขัด มันทุกข์ยาก มันเหนื่อย มันยากอะ มันจะมีการจบลงของบางอย่าง แล้วเกิดสิ่งใหม่ขึ้นนะ หรือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเรื่องนั้นๆ แล้วมันนำไปสู่ความเบาสบาย ความผ่อนคลาย เหมือนกับถ้าเปรียบภาพเปรียบจากภาพหน้าไพ่เนี่ยค่ะ ภาพนี้มันเป็นภาพของการที่แบบเดินทางอย่างยากลำบาก แต่อันนี้คือได้พักผ่อน ได้สบายตัว ได้สบายใจแล้ว แล้วมองว่าบางพลังงานในที่นี้คุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่จริงๆ ทั้งในด้านของช่องทางการเงิน หรือว่าในเรื่องของการงาน ด้วยเช่นเดียวกัน คือมันอาจจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันใหม่ โอกาสใหม่ที่ท้าทายไม่เคยทำมาก่อนก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นความท้าทาย หรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่มันให้อิสระกับคุณมากขึ้น อืม เด่นในที่เหตุการณ์การงานอะไรใหม่ๆ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ไพ่บอกว่าคุณไม่จำเป็นไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าสิ่งใหม่ที่จะได้รับ offer เข้ามา หรือการเริ่มต้นใหม่ตรงนี้ค่ะ The Fool เนี่ย อาจจะหมายถึงว่าสิ่งนี้คุณไม่เคยทำมาก่อน แต่มันเป็นการที่คุณมีความกล้าที่จะทำ หรือพอรู้แหละว่าเราจะรับมือกับสิ่งที่เราไม่เคยประสบพบเจอยังไง เพราะว่าเหมือนคุณมีความมั่นใจในตัวเองในความสามารถของตัวเอง จากตัวตนที่คุณเป็นมาจากการที่คุณได้รับผิดชอบ แล้วก็พิสูจน์ตัวเองมาในก่อนหน้านั้น แล้วก็มันมีเข้ามาว่าถ้าใครมีอาการเจ็บป่วยอะไรอ่ะ เหมือนคุณจะได้เจอหนทางการรักษาที่ตอบโจทย์มากขึ้น เจอหมอที่ตรงทาง การรักษาที่เฉพาะทางที่มันตรงกับสิ่งที่คุณเป็น กับสุข กับปัญหาสุขภาพที่คุณเจอ เหมือนกับมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เหมือนชีวิตมันจะได้เดินหน้าแล้ว อะไรหลายๆอย่างมันกำลังเดินหน้าค่ะ ถ้าคุณโฟกัสเรื่องการเงิน คุณก็จะรู้สึกว่าเออมันมีช่องทางที่มันเดินหน้า ที่มันจะแบบต่อยอดไปได้อีก การงานก็เช่นเดียวกันนะคะ มาดูที่ไพ่ Oracle กันบ้างนะคะว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไร เป็นคำแนะนำเพื่อเตรียมรับมือกับเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นใน สิบสี่ วันนี้ เป็นคำแนะนำสำหรับตอนนี้เพื่อเตรียมตัวรับเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นใน สิบสี่ วันนี้ TikTok เหมือนไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากนะ ก็แค่ แค่บอกตัวเองว่าพร้อมก็คือพร้อมเลย Soulmate อ๋อ ไพ่ห้าเหรียญตรงนี้นะคะ บอกได้ว่าคุณน่ะอาจจะได้รู้ได้เห็นว่าใครอ่ะที่อยู่เคียงข้างเรา ใครที่จริงใจกับเราไม่ทอดทิ้งไปอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะไม่ได้เจาะจงในเรื่องของความรักอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงคู่หู คนรอบตัวบริวารลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานก็ได้ อืม คุณจะได้เห็นว่าใครที่จะอยู่เคียงข้างคุณ ทั้งในยามทุกข์ยามสุข หรืออยู่เคียงข้างกันแม้ว่าจะลำบากหรือว่าจะเจอปัญหา อืม แล้วก็คำแนะนำเนี่ยค่ะ รู้สึกว่า เอ่อ ถ้าตอนนี้ใครที่อยู่รอบตัวคุณน่ะ แล้วเป็นพลังงานที่ดี ขอให้คุณเป็นพลังงานที่ดีให้กับเขาตอบแทนไป แต่ว่าคือรู้สึกอย่างนี้ว่ามันจะต้องเป็นการที่แบบเป็นพลังงานที่ดี หรือให้โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนนะ Time to go นะคะกับ Co-create ตรงนี้มองว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกในตอนนี้เลยอะคือ อย่ามัวแต่เหลียวหลัง ให้ฝึกที่จะมองไปข้างหน้า กล้าที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า เพื่อคว้าโอกาสใหม่ๆ คว้าเส้นทางใหม่ ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่มันเหมือนกับถ้าอยู่ที่เดิม เราก็รู้แน่แล้วว่ามันก็อยู่เหมือนเดิมไง แต่ว่าตรงนี้ที่ไพ่ออกมาบอกว่า ขอให้คุณกล้า ไม่ต้องรอถึง สิบสี่ วันหรอก เริ่มตอนนี้เลย ที่จะกล้าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือกล้ารับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา จริงๆมันเริ่มตั้งแต่วันนี้ วันที่คุณได้มาเจอคลิปนี้นั่นแหละค่ะ กับ Co-create เนี่ย ไพ่บอกว่า สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นใน สิบสี่ วันนี้ มัน คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่โชคชะตาหรือจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการลงมือทำของตัวคุณเอง ทำงานร่วมกันกับจักรวาล ทำงานร่วมกันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม เช่นนะ ยกตัวอย่างว่า เวลาเราไปขอพรน่ะ คุณอาจจะขอพรให้ได้ ให้ได้งาน ให้ได้งานงานหนึ่ง สมมติว่าต้องไปประมูลงานอะไรเงี้ย แล้วคุณไปขอพรว่าขอให้ได้งานนี้ ในขณะเดียวกันนะคะ คุณเองก็เหมือนกับเราก็ไปเข้าร่วมการประมูลงาน แล้วก็เหมือนสร้างผลงานสร้าง portfolio ที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเองอะเป็นผู้ถูกเลือกอะไรแบบเนี้ย คือมันไม่ใช่ว่าเราขอพรแล้วเราอยู่เฉยๆ แต่มันเป็นการทำงานร่วมกันกับจักรวาล หรือทำงานร่วมกันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม แล้วเมื่อถึงเวลานั้นที่โอกาสหรือเรื่องดีๆนั้นน่ะมาถึง ต่อให้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ เอ่อ อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรจากเดิม ทิศทางเดิม ขอให้คุณโอบรับ เปิดรับ แล้วก็กล้าที่จะเลือกเส้นทางนั้นนะคะ รู้สึกอย่างนี้ว่าสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกเป็นบททดสอบก็ได้นะ เช่นว่าถ้าใน สิบสี่ วันนี้คุณมีโอกาสใหม่ ยื่นมือเข้ามาให้อะ คุณจะกล้ารับไหม อ่า ยกตัวอย่างว่า สมมติว่าถ้าคุณได้รับ offer เป็นเรื่องของงานที่คุณจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ แต่มันแลกมาด้วยการที่คุณต้องเดินทางต่างประเทศอะ ต้องจากบ้าน จากครอบครัวไป หรือการเดินทางมันอาจจะทำให้คุณ เอ่อ มีเงินเก็บน้อยลง ยกตัวอย่างนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวเนื้องานน่ะ มันเป็นสิ่งที่มันตอบสนองตอบโจทย์ต่อใจต่อจิตวิญญาณของคุณ คือเป็นอะไรที่ทำแล้วรู้สึกดี เป็นสิ่งที่ทำจากความชอบของเรา จากความรักของเรา คุณจะกล้าเลือกไหม ถ้ามันแลกมากับรายได้หรือผลตอบแทนที่น้อยลง แล้วก็อยู่ไกลบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งถ้าจากไพ่ที่ไกด์มาตรงนี้นะ กับเดส แล้วก็สามไม้ตรงนี้นะคะ Time to go เนี่ย Offer นั้นทางเลือกนั้นนะถ้ามันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ตอบสนองต่อ หัวใจของคุณหรือมันเป็นความรักความชอบของคุณเนี่ย เหมือนไพ่จะไกด์ว่าให้เลือกตามหัวใจตามความรักความชอบ ตามที่มันสามารถตอบสนองต่อจิตวิญญาณของคุณ ถึงแม้ว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงจากรูปแบบที่เคยเป็นมา มันเป็นความท้าทายเป็นบททดสอบที่คุณจะต้องก้าวข้ามผ่าน แล้วหลังจากนั้นอย่างถ้าจากตัวอย่างที่ยกนะคะ แล้วหลังจากนั้นจักรวาลนะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยเขาจะเป็นผู้ร่วมสร้างให้กับคุณเองถ้าจากตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยถึงแม้ว่าถ้าเป็น offer งานนี้มันเป็นงานที่ตอบสนองต่อหัวใจของคุณแต่ว่าเออค่าตอบแทนมันอาจจะน้อยลงต้องไกลบ้านแต่เชื่อเถอะว่าคุณจะสามารถปรับตัว บริหารจัดการตัวเองได้และจักรวาลก็จะทำงานร่วมกันกับคุณในการที่แบบจะทำให้คุณได้แบบไม่ต้องเครียดสุขสงบใจมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการงานมันอาจจะเยอะแต่ว่ามันมีความสุข แล้วก็ อย่างที่บอกว่าไพ่ออกมาเนี่ยคุณอาจจะได้โอกาสทางการเงินที่ที่เพิ่มมากขึ้นก็ได้อืม เพราะว่าตรงเนี้ยมันอย่างที่บอกว่าถ้าคุณ เมื่อเมื่อถึงเวลา นะตาม step เลยว่าเมื่อถึงเวลาคุณเลือกด้วยหัวใจด้วยความรัก และกล้าที่จะตัดสินใจเดินเส้นทางนั้นจักรวาลจะทำงานร่วมกับคุณในการสร้าง ความมั่นคงสร้างสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องการอะไรอ่ะสมมติถ้าคุณเลือกแล้วคุณต้องการรายได้ที่เพิ่มขึ้น ก็แค่ส่งสัญญาณออกไปจักรวาลก็จะช่วยคุณสร้าง รายได้เพิ่มมากขึ้นมันอาจจะเข้ามาในรูปแบบของโอกาสช่องทางการเงินก็ได้นะคะ ก็เป็นพลังงานนี้เลยนะคะสำหรับเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นเข้ามาใน สิบสี่ วันหลังจากนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะรับฟังไว้เป็นพลังงานดีๆไว้เป็นไกด์ไลน์ในการตัดสินใจนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ ถ้าชอบพลังงานนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของหนิงด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ